สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกครั้งในตอนเรียนใหม่ เรื่องสารกำหนดปริมาณซึ่งมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้ที่นักเรียนควรปฏิบัติได้เมื่อจบตอนเรียนดังต่อไปนี้ครับ 1. คำนวณหาปริมาณสารผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากสารตั้งต้นแต่ละชนิดที่ทำปฏิกิริยากันหมดพอดี 2. คำนวณหาปริมาณสารตั้งต้นที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน 3. บอกความหมายและระบุสารกำหนดปริมาณเมื่อกำหนดปฏิกิริยาและปริมาณสารตั้งต้นได้ 4. คำนวณหาปริมาณสารผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากสารตั้งต้นที่มีตัวใดตัวหนึ่งมากเกินพอ ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมีอาจเปรียบเทียบได้กับการประกอบรถจักรยานกล่าวคือล้อและโครงเปรียบได้กับสารตั้งต้นในขณะที่รถจักรยานเปรียบได้กับผลิตภัณฑ์ซึ่งจักรยาน1คันประกอบขึ้นจากล้อ2ล้อและโครงจักรยาน1โครงจึงอาจกล่าวได้ว่าอัตราส่วนในการประกอบจักรยานคือ2ล้อต่อ1โครงต่อ1จักรยาน ดังนั้นถ้าเรามีล้อ4ล้อ กับโครงจักรยาน2โครงเราจะประกอบเป็นจักรยานได้กี่คันครับ
2 คันครับ
ใช่เลยครับและสังเกตว่าเมื่ออัตราส่วนระหว่างล้อต่อโครงเป็น2ต่อ1การประกอบเป็นจักรยานจะไม่มีล้อหรือโครงเหลืออยู่เช่นเดียวกันกับในปฏิกิริยาเคมีคือถ้าอัตราส่วนโมเลกุลหรือโมลของสารตั้งต้นแต่ละชนิดที่ใช้มีค่าเท่ากับอัตราส่วนสัมประสิทธิ์ในสมการเคมีที่ดุลแล้วสารตั้งต้นก็จะทำปฏิกิริยาพอดีกันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ได้ทั้งหมด การคำนวณหาปริมาณผลิตภัณฑ์ในปฏิกิริยาเคมีที่สารตั้งต้นทำปฏิกิริยาพอดีกันสามารถคำนวณจากปริมาณสารตั้งต้นตัวใดก็ได้ยกตัวอย่างเช่น A ทำปฏิกิริยากับ 2B ได้ 2C ตามสมการนักเรียนบอกได้ไหมครับว่าถ้าสารตั้งต้นทำปฏิกิริยาพอดีกันอัตราส่วนโมลของ A ต่อ B ต่อ C เป็นเท่าใด
ตามสมการอัตราส่วนของโมลของ A ต่อ B ต่อ C คือ 1 ต่อ 2 ต่อ 2 ครับ
ดังนั้นถ้าใช้ A 5 โมลต้องใช้ B กี่โมลจึงจะเกิดปฏิกิริยาพอดีกัน
5 โมลของ A คูณด้วยอัตราส่วนโมล B ต่อ A คือ 2 ต่อ 1 ได้ 10 โมลของ B ครับ
แล้วปฏิกิริยานี้ให้ C กี่โมลครับ
5 โมลของ A คูณด้วยอัตราส่วนโมล C ต่อ A คือ 2 ต่อ 1 ได้ 10 โมลของ C ครับ
จากจำนวนโมลของ A B และ C ถ้าต้องการแปลงเป็นมวล ยังจำได้ไหมครับว่าต้องทำอย่างไร
ก็ใช้มวลโมเลกุลของสารแต่ละชนิดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ซึ่งปริมาณสัมพันธ์โดยมวลสารสามารถสรุปดังแผนภาพที่แสดง แล้วถ้าสารที่เกี่ยวข้องในปฏิกิริยาเป็นแก๊ส เราจะหาความสัมพันธ์เชิงปริมาณได้อย่างไรครับ
ใช้สมการของแก๊สคือ PV เท่ากับ nRT ครับ
เก่งมากๆครับ ซึ่งปริมาณสัมพันธ์โดยปริมาตรแก๊สก็สามารถสรุปดังแผนภาพที่แสดงนะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าหัวใจสำคัญในการคำนวณเกี่ยวกับปริมาณสัมพันธ์ในปฏิกิริยาเคมีคือ อัตราส่วนโมลของสารที่เกี่ยวข้องในปฏิกิริยาเคมีที่ดุลแล้ว หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า stoichiometric ratio
อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างโจทย์ให้พวกเราช่วยกันคิดได้ไหมคะ
ได้สิครับ ตัวอย่างที่ 1 แก๊สไฮโดรเจน 8 กรัม ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน 64 กรัม จะได้น้ำกี่กรัมครับ
เริ่มจากเขียนสมการปฏิกิริยาดุลแล้ว คือ 2 ไฮโดรเจนบวก 1 ออกซิเจน ให้ 2 น้ำ ซึ่งแสดงเป็นอัตราส่วนโมลสารได้เท่ากับ 2 ไฮโดรเจนต่อ 1 ออกซิเจนต่อ 2 น้ำ จากนั้นหาโมลไฮโดรเจนคือ 8 กรัมไฮโดรเจนคูณ 1 โมลไฮโดรเจนต่อ 2 กรัมไฮโดรเจน เท่ากับ 4 โมลไฮโดรเจน และหาโมลออกซิเจนจาก 64 กรัมออกซิเจนคูณ 1 โมลออกซิเจนต่อ 32 กรัมออกซิเจน เท่ากับ 2 โมลออกซิเจน
เริ่มต้นได้ดีนะครับ
คำนวณหาว่าไฮโดรเจน 4 โมลต้องใช้ออกซิเจนกี่โมล ไฮโดรเจน 4 โมลคูณ 1 ออกซิเจน หาร 2 ไฮโดรเจน เท่ากับ 2 โมลออกซิเจน ซึ่งเท่ากับที่มีในปฏิกิริยาพอดี ดังนั้นไฮโดรเจน 8 กรัมกับออกซิเจน 64 กรัมทำปฏิกิริยาพอดีกัน ซึ่งเราสามารถคำนวณหามวลน้ำที่เกิดขึ้นจากโมลไฮโดรเจนที่ใช้ คือไฮโดรเจน 4 โมล สามารถให้น้ำได้เท่ากับ 4 โมลไฮโดรเจน คูณ 2 น้ำต่อ 2 ไฮโดรเจน เท่ากับ 4 โมลน้ำ ซึ่งเมื่อนำ 4 โมลน้ำคูณมวลโมเลกุล 18 กรัมต่อน้ำ 1 โมลน้ำ เท่ากับ 72 กรัมน้ำ หรือคำนวณมวลของน้ำที่เกิดขึ้นจากโมลของออกซิเจนที่ใช้ โดยออกซิเจน 2 โมลให้น้ำได้เท่ากับ 2 โมลออกซิเจน คูณ 2 น้ำหาร 1 ออกซิเจน เท่ากับ 4 โมลน้ำ ซึ่งเท่ากับ 72 กรัมน้ำเช่นเดิม เพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้ได้น้ำ 72 กรัมค่ะ
ถูกต้องครับ สังเกตว่าถ้าสารตั้งต้นทำปฏิกิริยาพอดีกัน ปริมาณผลิตภัณฑ์ที่คำนวณจากสารตั้งต้นแต่ละชนิดจะเท่ากัน ถ้าในปฏิกิริยามีการใช้สารตั้งต้นที่ทำปฏิกิริยาไม่พอดีกัน ก็จะทำให้มีสารตั้งต้นชนิดหนึ่งทำปฏิกิริยาหมด โดยที่สารตั้งต้นอีกชนิดหนึ่งจะยังคงเหลืออยู่ เราเรียกสารที่ทำปฏิกิริยาหมดว่าเป็นตัวกำหนดปริมาณของผลิตภัณฑ์ หรือ limiting agent เช่นเดียวกับการประกอบรถจักรยานยนต์ที่มีจำนวนล้อไม่พอดีกับจำนวนโครง เช่น ถ้าเรามีล้อ 6 ล้อ และโครงจักรยาน 2 โครง นักเรียนคิดว่าเราจะประกอบเป็นรถจักรยานได้กี่คันครับ
2 คันครับ
ใช่แล้วครับ และนักเรียนคิดว่าล้อหรือโครงที่เป็นตัวกำหนดจำนวนจักรยานที่ประกอบได้ และสิ่งใดที่มีเหลือจากการประกอบรถจักรยานครับ
โครงรถเป็นตัวกำหนดจำนวนจักรยานและมีจำนวนล้อมากเกินพอครับ
ถูกต้องครับ คราวนี้เรามาดูปฏิกิริยาเคมีระหว่างแก๊สไฮโดรเจนและออกซิเจนกันบ้างนะครับ จากตัวอย่างที่แล้วเราได้ทราบมาแล้วว่าไฮโดรเจนทำปฏิกิริยาพอดีกับออกซิเจนให้น้ำด้วยอัตราส่วนสัมประสิทธิ์ในสมการปฏิกิริยาที่ดุลแล้วเป็น 2 ต่อ 1 ต่อ 2 ซึ่งอัตราส่วนสัมประสิทธิ์นี้เท่ากับอัตราส่วนโมเลกุลและเท่ากับอัตราส่วนโมลของสารที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน สามารถแสดงได้ดังภาพ คือไฮโดรเจน 2 โมเลกุลทำปฏิกิริยาพอดีกับออกซิเจน 1 โมเลกุล ให้น้ำ 2 โมเลกุล ถ้ามีไฮโดรเจน 3 โมเลกุล และออกซิเจน 2 โมเลกุล นักเรียนบอกได้หรือไม่ว่าจะได้น้ำกี่โมเลกุล
อัตราส่วนโมเลกุลในการทำปฏิกิริยาพอดีกันคือ 2 ไฮโดรเจนต่อ 1 ออกซิเจนได้ 2 น้ำ ดังนั้นถ้ามีไฮโดรเจน 3 โมเลกุล จะทำปฏิกิริยาพอดีกับออกซิเจน 1 โมเลกุลครึ่ง ให้น้ำ 3 โมเลกุลค่ะ
ในกรณีนี้สารใดเป็นสารกำหนดปริมาณและสารใดมีมากเกินพอครับ
แก๊สไฮโดรเจนเป็นสารกำหนดปริมาณ และออกซิเจนมีมากเกินพอ ซึ่งจะเหลืออยู่ครึ่งโมเลกุล หรือ 1 อะตอมใช่ไหมคะ
ถูกต้อง จากตัวอย่างข้างต้น เราสามารถบอกว่าสารใดเป็นตัวกำหนดปริมาณ และสารใดมีมากเกินพอ โดยพิจารณาจากภาพการทำปฏิกิริยาของอะตอมและโมเลกุล แต่โดยทั่วไป สารที่ใช้ทำปฏิกิริยาจะเกี่ยวข้องกับโมเลกุลจำนวนมาก ซึ่งอาจอยู่ในหน่วยวัดปริมาณอื่นที่ไม่ใช่อะตอมและโมเลกุล อาจไม่สะดวกที่จะเขียนเป็นแผนภาพ ดังนั้นการหาว่าสารใดเป็นสารกำหนดปริมาณ นิยมใช้วิธีการคำนวณหาปริมาณสารตั้งต้นแต่ละชนิดในหน่วยของโมลก่อน แล้วอาศัยเลขสัมประสิทธิ์ในสมการเคมีที่ดุลแล้ว เพื่อทำการเปรียบเทียบตามวิธีดังในตัวอย่างต่อไปนี้ ปฏิกิริยาการเผาไหม้กลูโคสในกระบวนการหายใจเป็นดังสมการที่แสดง ถ้าในร่างกายมีน้ำตาลกลูโคส 1.80 กรัม แล้วหายใจเอาออกซิเจนเข้าไป 1.60 กรัม สารใดเป็นตัวกำหนดปริมาณ และสารใดมีมากเกินพอในปฏิกิริยานี้
อันดับแรก หาจำนวนโมลของกลูโคสที่มีในปฏิกิริยาจากมวลที่กำหนดให้เท่ากับ 1.80 กรัม หารด้วย 180 กรัมต่อโมล ได้เท่ากับ 0.01 โมล นำค่าที่ได้นี้ไปหาโมลของออกซิเจนที่ต้องใช้ เท่ากับ 0.01 โมล คูณอัตราส่วนสัมประสิทธิ์ 6 ออกซิเจนต่อ 1 กลูโคส ได้เท่ากับ 0.06 โมล จากนั้นหาจำนวนโมลของออกซิเจนที่มีในปฏิกิริยาจากมวลที่กำหนดให้เท่ากับ 1.60 กรัม หารด้วย 32 กรัมต่อโมล ได้เท่ากับ 0.05 โมล ซึ่งออกซิเจนที่มีในปฏิกิริยามีค่าน้อยกว่าออกซิเจนที่ต้องใช้ ดังนั้นออกซิเจนเป็นสารกำหนดปริมาณและกลูโคสมีมากเกินพอ
เก่งมากครับ วิธีที่นักเรียนคิดมานั้นเหมาะสำหรับการหาสารกำหนดปริมาณในปฏิกิริยาที่มีสารตั้งต้นเพียง2ชนิด อีกวิธีหนึ่งที่นิยมใช้ก็คือ การนำค่าโมลสารตั้งต้นแต่ละชนิดที่มีในปฏิกิริยามาหารด้วยเลขสัมประสิทธิ์ของสารนั้นในสมการเคมีที่ดุลแล้ว ซึ่งเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันสารตั้งต้นใดที่ให้ค่าโมลสารต่อเลขสัมประสิทธิ์น้อยที่สุด สารนั้นจะเป็นสารกำหนดปริมาณ ถ้าปฏิกิริยาที่มีสารตั้งต้นมากกว่า2ชนิด วิธีนี้ใช้ได้สะดวกกว่าวิธีแรก นักเรียนลองใช้วิธีที่2นี้ในการหาสารกำหนดปริมาณในตัวอย่างข้างต้นดูนะครับ
กลูโคส 0.01 โมล หารเลขสัมประสิทธิ์ของกลูโคสคือ 1 ได้ค่าโมลของกลูโคสต่อเลขสัมประสิทธิ์เท่ากับ 0.01 และออกซิเจน 0.05 โมล หารด้วยเลขสัมประสิทธิ์ของออกซิเจนคือ 6 ได้ค่าโมลของออกซิเจนต่อเลขสัมประสิทธิ์เท่ากับ 0.00833 ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบค่าโมลต่อเลขสัมประสิทธิ์ของออกซิเจน มีค่าน้อยกว่าของกลูโคส ดังนั้นออกซิเจนเป็นสารกำหนดปริมาณ และกลูโคสมีมากเกินพอ
ดีมากครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการคำนวณหาปริมาณผลิตภัณฑ์ในกรณีที่มีสารกำหนดปริมาณ คำนวณหามวลแมกนีเซียมออกไซด์ที่สามารถเกิดขึ้นได้จากแมกนีเซียม 2.4 กรัม และออกซิเจน 10.0 กรัม ซึ่งทำปฏิกิริยากันดังสมการ
หนูขอลองคิดดูนะคะ เริ่มจากการพิจารณาสมการซึ่งยังไม่ดุล เราก็ต้องดุลสมการก่อน ได้เป็น 2 แมกนีเซียมบวก 1 ออกซิเจน ให้ 2 แมกนีเซียมออกไซด์ จากนั้นลองหามวลผลิตภัณฑ์แมกนีเซียมออกไซด์จากมวลแมกนีเซียม 2.4 กรัม คูณด้วยอัตราส่วน 1 โมลแมกนีเซียม ต่อมวลอะตอมแมกนีเซียม 24.3 กรัม ซึ่งจะได้เป็นโมลแมกนีเซียม แปลงเป็นโมลแมกนีเซียมออกไซด์โดยคูณด้วยอัตราส่วนโมล 2 โมลแมกนีเซียมออกไซด์ต่อ 2 โมลแมกนีเซียม จากนั้นคูณด้วยมวล 1 โมลแมกนีเซียมออกไซด์คือ 40.3 กรัมต่อโมล ได้มวลแมกนีเซียมออกไซด์ 4.0 กรัมค่ะ
แล้วถ้าผมใช้มวลออกซิเจนหามวลแมกนีเซียมออกไซด์คือ 10.0 กรัมออกซิเจน คูณด้วยอัตราส่วน 1 โมลออกซิเจน ต่อมวลโมเลกุลออกซิเจน 32 กรัม แล้วคูณด้วยอัตราส่วน 2 โมลแมกนีเซียมออกไซด์ต่อ 1 โมลออกซิเจน จากนั้นคูณด้วยมวล 40.3 กรัม ต่อ 1 โมลแมกนีเซียมออกไซด์ ได้มวลแมกนีเซียมออกไซด์ 25.2 กรัม โอ้โห มากกว่ามวลแมกนีเซียมออกไซด์ที่คำนวณจากมวลแมกนีเซียมมากเลยนะครับ
ถูกต้องครับ และจากการคำนวณสารตั้งต้นที่ให้ปริมาณผลิตภัณฑ์น้อยกว่า ถือว่าเป็นสารกำหนดปริมาณ ดังนั้นแมกนีเซียมจึงเป็นสารกำหนดปริมาณ ส่วนออกซิเจนเป็นสารที่มีมากเกินพอในปฏิกิริยานี้ และปริมาณผลิตภัณฑ์แมกนีเซียมออกไซด์ที่ได้คือ 4.0 กรัม สังเกตว่าในตัวอย่างนี้นักเรียนได้ทำการคำนวณหาปริมาณผลิตภัณฑ์จากสารตั้งต้นแต่ละตัว ซึ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถนำมาเปรียบเทียบเพื่อระบุว่าสารตั้งต้นตัวใดเป็นสารกำหนดปริมาณได้ ซึ่งจะเห็นว่าวิธีนี้จะใช้ได้ดีมาก ถ้าโจทย์มีการกำหนดให้คำนวณหาปริมาณผลิตภัณฑ์ด้วย ตัวอย่างต่อไป อลูมิเนียมซัลไฟด์ 15 กรัม และน้ำ 10 กรัม ทำปฏิกิริยากันจนกระทั่งสารตั้งต้นตัวใดตัวหนึ่งหมด ตามสมการที่ดุลแล้วดังแสดง ก. สารตั้งต้นตัวใดเป็นสารกำหนดปริมาณ ข.ปฏิกิริยานี้ให้ไฮโดรเจนซัลไฟด์มวลสูงสุดเท่าใด ค.หลังสิ้นสุดปฏิกิริยาสารที่มากเกินพอมีมวลเหลือเท่าใด
ผมขอหาสารกำหนดปริมาณนะครับ เริ่มจากโมลของอลูมิเนียมซัลไฟด์ 15 กรัม คูณ 1 โมลต่อ 150 กรัม ได้เท่ากับ 0.1 โมล เมื่อหาค่าโมลต่อเลขสัมประสิทธิ์ได้ 0.1 หาร 1 เท่ากับ 0.1 จากนั้นหาโมลของน้ำได้ 10 กรัม คูณ 1 โมลต่อ 18 กรัม ได้ 0.556 โมล จากนั้นหาค่าโมลต่อเลขสัมประสิทธิ์ได้ 0.556 หาร 6 ได้เท่ากับ 0.0927 ซึ่งค่าอัตราส่วนโมลต่อเลขสัมประสิทธิ์ของน้ำน้อยกว่าของอลูมิเนียมซัลไฟด์ ดังนั้นน้ำเป็นสารกำหนดปริมาณครับ
คิดได้คล่องแคล่วดีมากครับ ต่อไปหามวลไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เกิดขึ้นสิครับ
จากสารกำหนดปริมาณน้ำ 10 กรัม คำนวณหามวลไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เกิดขึ้น เท่ากับ 10 กรัม คูณ 1 โมลต่อ 18 กรัม คูณ 3 โมลไฮโดรเจนซัลไฟด์ต่อ 6 โมลน้ำ คูณ 34 กรัมไฮโดรเจนซัลไฟด์ต่อ 1 โมลไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้ 9.44 กรัมไฮโดรเจนซัลไฟด์
ดีมากครับ ทีนี้หามวลสารที่เหลือนะครับ
หนูขอลองดูนะคะ จากสารกำหนดปริมาณน้ำ 10 กรัม คำนวณหามวลอลูมิเนียมซัลไฟด์ที่ใช้ไปเท่ากับ 10 กรัม คูณ 1 โมลต่อ 18 กรัม คูณ 1 โมลอลูมิเนียมซัลไฟด์ต่อ 6 โมลน้ำ คูณ 150 กรัมอลูมิเนียมซัลไฟด์ต่อ 1 โมลอลูมิเนียมซัลไฟด์ได้ 13.9 กรัมอลูมิเนียมซัลไฟด์เมื่อนำไปลบออกจากมวลอลูมิเนียมซัลไฟด์ตั้งต้น 15 กรัม ได้มวลที่เหลือเท่ากับ 1.1 กรัม
ลองดูตัวอย่างถัดไปนะครับ แมกนีเซียม 12 กรัม ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก 2 โมลาร์ ปริมาตร 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังสมการ จะทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนปริมาตรเท่าใดที่ STP
หนูขอลองคิดได้ไหมคะ
ลุยเลยครับ
จากโจทย์ข้อนี้กำหนดปริมาณของสารตั้งต้นมาให้มากกว่า1ชนิด ดังนั้นต้องหาก่อนว่าสารใดเป็นสารกำหนดปริมาณ แล้วจึงใช้ปริมาณสารตัวนั้นคำนวณหาปริมาณของผลิตภัณฑ์
วางแผนได้ถูกต้องครับ
หาโมลของแมกนีเซียมเท่ากับ 12 กรัม คูณ 1 โมลต่อ 24 กรัม ได้ 0.5 โมล เมื่อหาค่าโมลต่อเลขสัมประสิทธิ์ได้เท่ากับ 0.5 หาร 1 เท่ากับ 0.5 ต่อไปหาโมลของกรดไฮโดรคลอริกเท่ากับ 2 โมลต่อ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร คูณ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร ต่อ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร คูณ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้ 0.2 โมล เมื่อหาค่าโมลต่อเลขสัมประสิทธิ์ได้เท่ากับ 0.2 หาร 2 เท่ากับ 0.1 และเนื่องจากค่าโมลต่อเลขสัมประสิทธิ์ของกรดไฮโดรคลอริกน้อยกว่าของแมกนีเซียม ดังนั้นกรดไฮโดรคลอริกจึงเป็นสารกำหนดปริมาณ
ดีมาก ต่อได้เลยครับ
โดยอาศัยความสัมพันธ์ที่ว่าแก๊สอุดมคติมีปริมาตร 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตร ที่อุณหภูมิและความดันมาตรฐาน คำนวณหาปริมาตรแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นที่ STP จากโมลของไฮโดรคลอริกคือ 0.2 โมลไฮโดรคลอริก คูณ 1 โมลไฮโดรเจน หาร 2 โมลไฮโดรคลอริก คูณ 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตรไฮโดรเจน ต่อ 1 โมลไฮโดรเจน ได้ 2.24 ลูกบาศก์เดซิเมตร
เก่งมากครับ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะครับ สารประกอบไฮโดรคาร์บอน CXHY ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน ได้คาร์บอนไดออกไซด์และไอน้ำดังสมการ เมื่อให้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนปริมาตร 1 ลิตรทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน 10 ลิตร ซึ่งมากเกินพอที่อุณหภูมิและความดันคงที่ ได้ปริมาตรแก๊สหลังเกิดปฏิกิริยาเป็น 12 ลิตร แต่ถ้าให้แก๊สออกซิเจนเป็นสารกำหนดปริมาณ ปริมาตร 10 ลิตร ทำปฏิกิริยากับสารประกอบไฮโดรคาร์บอน 3 ลิตร ที่อุณหภูมิและความดันคงที่ ได้ปริมาตรแก๊สหลังเกิดปฏิกิริยาเป็น 15 ลิตร สารประกอบไฮโดรคาร์บอนนี้มีสูตรโมเลกุลเป็นเช่นไร
ขอหนูลองแก้โจทย์ข้อนี้ดูนะคะ ตามกฎของเกลูแซกและกฎของอโวกาโดรที่อุณหภูมิและความดันคงที่ อัตราส่วนเลขสัมประสิทธิ์ในสมการ เท่ากับอัตราส่วนปริมาตรแก๊สที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน และปริมาณสัมพันธ์ สามารถคำนวณโดยใช้ปริมาตรแทนโมลได้ ตามสมการปฏิกิริยาและข้อมูลที่โจทย์กำหนด คือปริมาตรตั้งต้นของสารไฮโดรคาร์บอน 1 ลิตร และออกซิเจน 10 ลิตร ซึ่งมีมากเกินพอ ดังนั้นสารไฮโดรคาร์บอนใช้หมด 1 ลิตร ส่วนออกซิเจนใช้ไป x บวก y ส่วน 4 ลิตร เหลือ 10 ลบ x บวก y ส่วน 4 ลิตร และเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ x ลิตร และไอน้ำ y ส่วน 2 ลิตร ซึ่งคิดเป็นปริมาตรแก๊สรวมหลังเกิดปฏิกิริยาเท่ากับ 10 ลบ x บวก y ส่วน 4 บวก x บวก y ส่วน 2 เท่ากับ 12 ลิตร เมื่อจัดรูปสมการ ได้ y ส่วน 4 เท่ากับ 2 ดังนั้น y เท่ากับ 8 แทนค่า y ในสมการเคมีได้เป็น CXH8 บวก x บวก 2O2 ให้ XCO2 บวก 4H2O และจากปริมาตรตั้งต้นของไฮโดรคาร์บอน 3 ลิตร ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน 10 ลิตร ซึ่งเป็นสารกำหนดปริมาณ ดังนั้นหลังสิ้นสุดปฏิกิริยาออกซิเจนใช้หมดทั้ง 10 ลิตร ส่วนไฮโดรคาร์บอนเหลือ 3 ลบ 10 ส่วน x บวก 2 และเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ 10x ส่วน x บวก 2 ลิตร และไอน้ำ 40 ส่วน x บวก 2 ลิตร คิดเป็นปริมาตรแก๊สรวมเท่ากับ 3 ลบ 10 ส่วน x บวก 2 บวก 10x ส่วน x บวก 2 บวก 40 ส่วน x บวก 2 ซึ่งเท่ากับ 15 ลิตร ตามโจทย์กำหนด เมื่อย้ายข้าง ได้ลบ 10 บวก 10x บวก 40 เท่ากับ 12 คูณ x บวก 2 และจัดรูปสมการใหม่ ได้ 2x เท่ากับ 6 ดังนั้น x เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนี้มีสูตรโมเลกุลเป็น C3H8
เก่งมากครับ ที่สามารถนำความเข้าใจเกี่ยวกับปริมาณสัมพันธ์ในปฏิกิริยาของแก๊สและสารกำหนดปริมาณมาแก้โจทย์ข้อนี้ได้อย่างถูกต้อง สุดท้ายนี้ครูขอสรุปอีกครั้งนะครับว่าสารกำหนดปริมาณคือสารตั้งต้นที่ถูกใช้หมดก่อนและเป็นตัวกำหนดปริมาณของสารผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นตามตัวอย่างโจทย์ที่นักเรียนได้ฝึกฝนและก็ช่วยกันทำมาแล้วครูคิดว่านักเรียนคงเข้าใจเรื่องสารกำหนดปริมาณเป็นอย่างดีแล้วนักเรียนสามารถลองทดสอบความรู้ที่ได้เรียนมาในแบบทดสอบท้ายตอนเรียนแล้วพบกันใหม่ในตอนเรียนหน้านะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ